สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมพารวยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เราจะมาส่องหวยรัฐบาลไทยนะคะ ให้ดูนะคะ ว่างวดนี้ตัวไหนนะคะ 246 ตัวตรงๆเลยนะคะ รอบนี้ให้ 3 ตัวตรงๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคะ ค่ะ จ้องจ้องมองดูนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้นะคะ ให้เป็น 3 ตัวตรงๆเลย เพราะว่าได้ 3 ตัวก็ให้ 3 ตัวนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ รอบนี้เป็นตัวเลขเลยนะคะ คือ 246 เลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ต้นพญาแย้ ต้นหมาน ต้นโชค ต้นลาภเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่นะคะ ชมนะคะ ใครชอบนะคะ ตัวไหน 246 ก็บางทีเลข 4 นะคะ เลข 6 นะคะ อาจจะหันหัวลงนะคะ ก็จะเป็น 9 นะคะ ค่ะ ถ้าเอาหัวลงก็จะเป็น 9 นะคะ เราก็กันไว้ 249 246 นะคะ นี่ค่ะ อ้าว ก็มาดูกันนะคะ รอบนี้นะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ก็แล้วแต่โชคลาภนะคะ ค่ะ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขของปู่เราเช่นเดิมนะคะ นี่นะคะ ก็ตัวแดงๆนะคะ ตัวแดงๆให้ดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆเลยตัวแดงๆนะคะ ค่ะ ออกอยู่ที่ต้นพญาแย่แย้นะคะ ตอนนี้พญาแย่แย้ก็กำลังสูงแตกยอดนะคะ ส่วนผลก็แห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ หมดฤดูออกดอกออกผลแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น เราก็มาชมกันสดๆร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ใหม่ๆเลยนะคะ อ้าว พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 16 มิถุนายนนะคะ ย่าหนิงจะปล่อยให้คือ 246 249 เลข 6 กับเลข 9 ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ค่ะ เราก็จะกันไว้นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับด้วยนะคะ ลืมกลับด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนที่จะสลับนะคะ ก็สลับเอานะคะ แล้วแต่นะคะ ความชอบของใครนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นการเสี่ยงโชคนะคะ ก็เป็นแค่การบันเทิงนะคะ สนุกสนานแค่นั้นเองนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้รัฐบาลไทยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 2 4 6 3 ตัวตรงๆนะคะ ค่ะ ก็ชมกันตรงๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ไม่มีเป็นปัญหานะคะ จะเป็นตัวตรงๆเลยนะคะ เราก็ได้มาอย่างนี้เราก็ให้แบบนี้นะคะ ครั้งก่อนก็เป็นปัญหาคือเข้าฝันอย่างนู้นอย่างนี้รอบนี้คือเข้าฝันเอาเงินมาให้ปู่246 บาทนะคะ โอ้โห รอบนี้ถือว่าให้ตัวตรงๆนะคะ ค่ะ ก็เราก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานนะคะ เราก็ช่วงนี้ก็ไปกรีดยางนะคะ ยางพาราก็พุ่งราคาสูงนะคะ ยางแพงมากเลยนะคะย่าหนิงก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ก็ยังติดตามหวยนะคะ ติดตามหวยลาวพัฒนาเหมือนเดิม แล้วก็รัฐบาลไทยอยู่นะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปให้ดูนะคะ ค่ะ ก็เป็นรัฐบาลไทยนะคะ รอบนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ อย่าสับสนนะคะ คือรัฐบาลไทยนะคะ อย่าลืมกลับนะคะ แล้วก็อย่าลืมสลับเอาด้วยนะคะ นี่นะคะ รีบหาซื้อนะคะ เดี๋ยวจะหมดก่อนลอตเตอรี่เรานะคะ นี่นะคะ ออกอยู่ต้นพญาใหญ่แย่ให้โชคเหมือนเดิมนะคะ ครั้งก่อนก็ 60 กับ 90 ก็ออกอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาให้โชคถ่ายตรงนี้นะคะ ให้โชคเหมือนเดิม โอ้ย ตอนนี้แทงยอดยาวมากเลย ใหญ่มากเลย ยาวมากเลย แทงยอดขึ้นยอดมากเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว ว้าว พญาใหญ่แย้แทงยอดใหญ่จังเลย สวยจังเลย โอ้โห พุ่งยอดขึ้นมาแล้ว โอ้โห สวยแท้ๆ อย่า นี่นะคะ ยังกวักเงินก็ออกเป็นสีขาว อ้าว อยู่ที่เดิมที่เก่าที่โชคที่หมานที่โชคที่ราบนะคะ ที่โชคตรงนี้นะคะ รอบก่อนนั้นก็ 60 กับ 90 ก็ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะส่องให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ ก็คือ 246 249 นะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใบพญาแย้ๆนะคะ ก็บางใบก็จะมีโชคเหมือนกันนะคะ จะตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวหาดูก่อน หาดูก่อน จะตรงกันไหมเอ่ย ดูกันก่อน หาดูก่อน จะตรงกันไหม โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลาย อ๋อ ตัวนี้จะมีลาย จะมีลายนะคะ ดูนะคะทุกคน ลายจะออกชนิดไหน โอ้โห นี่ โอ้ ตัวอะไรเอ่ยนะคะ อ้าว จะพาส่องดู ตัวอะไรเอ่ยนะคะ อ้าว โอ้ ใบนี้ นี่ค่ะ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ โค้งสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ